ร้องลั่น ไทด์ เอกพันธ์ กลัวเข็มหนักมาก กว่าจะได้ฉีดวัคซีน หมอพยาบาลรุมปลอบใจ เดินทางไปเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ แต่บอกเลยว่าการฉีดยามันไม่ได้ง่าย เหมือนตอนทำจิตอาสา เพราะเห็นหุ่นล่ำมีกล้ามเป็นมัดๆแบบนี้ เจ้าตัวเป็นคนกลัวเข็มฉีดยาที่สุดในชีวิต แต่ก็ยอมฉีดเพราะคำเดียวของคุณหมอ ที่คุณหมอบอกว่าฉีดเถอะเพื่อแม่และทุกคน จึงยอมทิ้งสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตทันที
เดี๋ยวเช็ดแอลกอฮอล์รอครับ
เออเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนต้องเช็ดแอลกอฮอล์ก่อน เย็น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 
ปกติดีค่ะ
พี่ไทยนั่งพิงไปเลย
นั่งคุยกับผมนี่แหละงั้น
เช็ดแอลกอฮอล์นะอย่าแอบเอาเข็ม
แอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์
โอ้โหต่อรองจังเลยนะ
นั่งคุยเฉยๆใช่
เฮ้ยนี่หมอนั่งอยู่นี่แล้ว
ห้าสิบกว่าปีผมไม่ได้ฉีดอย่างนี้เลยนะ
ดีแล้ว
งั้นผมเช็ดแอลกอฮอล์นะ
เช็ดแอลกอฮอล์เฉย
ถ้าพร้อมแล้วบอก
ครับผมพูดบอกว่าผมพร้อมแล้วหมอให้ฉีดนะ
ครับผมเช็ดเช็ดเช็ด
ๆเช็ดแอลกอฮอล์เฉย
คุณจะให้ทำ พี อาร์ ทำ พี อาร์
เออ
ประธานพันธ์เชิญชวนหน่อยเร็ว
ฮะ
เชิญชวนเชิญชวนนิดนึง
ชวนอะไร
ชวนฉีดวัคซีนเดี๋ยวสิพี่หันเรื่องนี้ก่อน
รอพร้อมครับ
เดี๋ยวให้ผมพร้อมนะ
ทำ พี อาร์ ก่อนพูดนะเดี๋ยวบอกขนาดผมยังไม่กล้าผมยังฉีดเลยผม
ผมไม่ได้ฉีดยามาประมาณห้าสิบสามปี
ครับ
นะ
ครับ
ทีเนี้ยไอคนที่เคย
ยัง
เห็นมา
แอลกอฮอล์เมื่อกี้มันแห้งไปแล้ว
เห็นมาก็ก็เมื่อยเลย
พี่ไทย
คนที่คนที่ไม่กลัวเข็มอะผมคิดว่าเขาว่าสบาย
ครับ
ไอคนที่มันกลัวเข็มนี่โอ้โหมันลำบากมากใครไม่ไม่เป็นไม่รู้หรอก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่เนี้ยดูดิมาดูรอบๆถ่ายรอบ
ดูดู
กำลังใจเพียบขนาดนี้
ๆ
เอาเลยไหม
เดี๋ยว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 ใจเย็น
พี่ไทยห้ามกระตุกเพราะว่าถ้าพี่ไทยกระตุกมันจะเจ็บพี่ไทยต้องอยู่นิ่ง
นี่กำลังใจรอบด้าน
เรา เราตั้งใจแบบกะนี่แหละหนึ่งนาทีเนี่ยเราเต็มที่แล้วเราพร้อมแล้วเต็มที่เลยเอาหนึ่งนาทีเนี่ย
ๆพี่ไทยไม่ต้องเกรงกล้ามเนื้อด้วยนะเดี๋ยวทิ่มไม่เข้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีอะไรเหนียวเหนียวมีหลวงพ่ออะไรเหนียวเหนียวเปล่า
พร้อมบอกเลยคุณไทย
ไม่ต้องแบ่งกล้ามนะ
อันเนี้ยฉีดเพื่อคุณแม่เนาะเราฉีดเพื่อคุณแม่
อ่าปลอดภัยไหมปัง
จะเป็นลม
ไม่เป็นลม
เอานี่ไหมแอมโมเนียไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะ
เอาแอมโมเนียไหมพี่ไทย
พร้อมพร้อมไหมอ่ะ
พร้อมดิ
พร้อม
ไม่ตัวผมไม่พร้อม
เย็นๆนะคะเย็นๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิหันทางนี้
โอ้ ใจหายแวบ
เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องโดนฉีดเท่ากันนะเข็มเดียว
อืม
เข็มเล็กมากครับ
เล็กมากไม่รู้สึกเลยพี่
ไทยจริง
คุยคุยกับน้องอ่ะพูดเอา
อ้าวพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมนะครับขนาดนี้พี่ไทยพร้อม
นะครับ
พี่ไทยพร้อมแล้วโอเคนะพี่
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมแป๊บเดียวรู้สึกไม่รู้สึกเลยพี่ไทย
มันเป็นยังไง
พี่ไทยไม่รู้สึกแป๊บเดียวเองเก่งมากเลย
เอาออกออกโอ้
ออกแล้วนะครับ
เอาออก ออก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 
เรียบร้อย
เห็นไหมไม่เจ็บเห็นไหมเย้
มาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจ็บไหม
ความรู้สึกเป็นไงครับผม
ไม่เจ็บเห็นไหม
ไม่เจ็บครับ
อ้าว
ความรู้สึกเป็นไงติดพลาสเตอร์
ร้องฟรี
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มันเหมือนกับเข็มแทรกเข้าไปในเนื้อแต่มันมันมันไม่เจ็บเหมือนที่เราคิดไว้อะ
อ่า
มันไม่เจ็บ
เพราะฉะนั้นต้อง
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนเชิญชวน
มาฉีดกันเถอะ
เออสำหรับคนที่กลัวเข็มเนี่ยบอกไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเอาครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับ โอ้ยรู้งี้ผมฉีดตั้งนานแล้ว
นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ